พวกมึงไม่ใช่ปัญหาของพวกกู กูมีแบงค์ อยู่ เป็นละ แบงค์กูโคโค ทำให้มึงหนาว กูจะทำให้ประเทศไทยหนาวกูเดินมาไกลกับเสียงเพลง กูไม่สนใครจะ ว่าใครจะทำ หรือไม่ทำ กูจะสนแค่ right up and right มีแค่ชีวิตกู ครับ ของกูเอง ดูพวกมึง กันมาดู ทำฝันให้เป็นจริง กูเป็นคนจริง และกู ไม่ใช่เล่น